สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ ผม Jack FATHER MAN นะครับ เผาถ่านขายวันละ หนึ่งพัน บาทนะครับ คลิปนี้ก็เป็นคลิป อี พี ที่ ห้าสิบ นะครับ ผมได้เอาแท่นจับไม้มาให้ดูกันนะครับ ดูกัน พังๆไปก่อนนะครับ ช่วงนี้ผมทำอะไรไม่ได้นะครับ น้ำมันท่วม เครื่องไม้เครื่องมือก็เสียหายไปหลายอย่างนะครับ ก็มีแท่นจับไม้พอดีได้ไม้ที่มันโค่นอยู่หน้าบ้านนะครับ ก็เลยเอามาตัดให้ดูกันนะครับ ไม้ที่ตัดให้ดูวันนี้ก็จะมีความยาวมากๆนะฮะแท่นจับไม้ตัวนี้จะเป็นรุ่นแรกนะครับ ตัวที่ผมใช้อยู่นะครับ เป็นแบบฟันตรงนะฮะก็ดูการใช้งานก็สะดวกนะครับ จับไม้ยาวๆได้นะครับ จะได้ไม่ต้องก้มลงไปตัด หรือว่าเหยียบไว้ มันก็อันตรายนะครับ เผื่อเลื่อยไม้มันดิ้นฉลับมาใส่ขาตัวเองนะฮะนี่การใช้งานก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ เอาไม้สอดเข้าไปแล้วก็จะมีฟันเลื่อยงัดไว้นะครับ ตอนนี้ก็เริ่มทำงานได้แล้วนะครับ มีเพื่อนๆยื่นมือเข้ามาช่วย ก็ดีขึ้นแล้วเลื่อยตัวนี้เป็นเลื่อยแบตเตอรี่นะครับ ส่วนเลื่อยไฟฟ้าผมก็เสียหายไป ก็ยังใช้งานไม่ได้ เดี๋ยวไปรื้อซ่อมดูก่อน ตัวนี้เป็นแบตเตอรี่นานแล้วล่ะครับ สามปีได้แล้ว เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนไม้ท่อนยาวกว่านี้อีกนะครับ ยาวประมาณสี่เมตรกว่าแล้วครับ จะดูว่ามันใช้งานได้ไหมครับ เท่าที่ใช้ดูมันก็สะดวกนะครับ ซึ่งตอนนี้รุ่นฟันตรงแบบนี้ผมไม่ได้ทำแล้วนะครับ ผมมาทำแบบฟันวี มันจะช่วยไม่ให้ไม้มันสะบัดหรือว่าดิ้นเหวี่ยงไปเหวี่ยงมาได้นะฮะครับก็มาดูไม้ท่อนยาวๆนะครับ ตอนนี้ผมเปลี่ยนไม้ท่อนยาวเข้าไปแล้ว ยาวประมาณสี่เมตรกว่าๆนะครับ ก็สามารถจับได้นะครับ การจับก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ สอดไม้เข้าไป ปรับระดับของฟันแท่นจับไม้ให้เหมาะกับขนาดนะครับ ตัวนี้สามารถเลื่อนได้ถึงห้ารูนะครับ ห้า ห้าขนาด ก็จะเลื่อนขึ้นไปเรื่อยๆตามขนาดของไม้นะฮะถ้าเป็นแบบฟันวีนี่ลองจับดูแล้ว ไม้มันไม่ดิ้นนะครับ ตัดได้ง่ายกว่าแบบนี้นะครับ ผมก็เลยทำเฉพาะเป็นแบบฟันวีอย่างเดียวนะครับ ตอนนี้ ในช่วงที่ตัดนี่ก็ง่ายนะครับ ไม่ปวดหลังด้วยไม่ต้องก้มนะครับ เพราะระดับของความสูงเนี่ย ก็ปรับ ให้พอเหมาะกับระดับ การทำงานนะครับ ระดับเอวนะ ขนาดความยาวของไม้ที่เราตัดก็ สามารถวางเลื่อยลงไปได้เลยครับ ตาม ตามที่เราชอบนะครับ ในการเผาถ่าน ในถัง สองร้อย ลิตรนะครับ คือความยาวของไม้ก็มีส่วน ทำให้ถ่านติดได้เร็วนะครับ ถ้าเกิดไม้ยาวมากมันก็จะคายแก๊สได้ช้า แต่ถ้าไม้ประมาณสักหนึ่งคืบนะครับ คืบกว่าๆเนี่ยกำลังดีนะครับ เพราะว่า ไม้มันสามารถคายแก๊สออกได้ทั้งหัว ท้ายข้างๆนะครับ ยิ่งถ้าไม้ท่อน อ่าเล็ก ก็ยิ่งคายแก๊สได้เร็วนะ ส่วนไม้ท่อนใหญ่นี่กว่าความชื้น จะระเหยออกมาจากข้างในไม้ได้ก็จะใช้เวลานานกว่านะครับ ตัดไม้สักคืบหนึ่งแล้วก็ ถ้าใหญ่มากก็ผ่าซะหน่อยนะครับ ส่วนไม้ขนาดนี้เผาเลยก็ได้นะครับ ไม่ไม่ต้องผ่า หรือถ้าจะผ่าก็ ผ่าเป็นสองซีก ก็กำลังดีนะครับ ในการเผาถ่านในถัง สองร้อย ลิตร อ่ามันช่วยให้ มันคายแก๊สได้เร็วนะครับ เตาก็ติดเร็วขึ้นนะครับ แต่สำหรับสาย hardcore นะครับ เผาใหญ่ๆท่อนใหญ่ๆ อ่าก็ คายแก๊สได้เหมือนกันครับ แต่ก็จะใช้เวลานานขึ้นไปอีก หน่อยนะครับ ใช้เวลานานมากกว่านะครับ ก็โอเคนะครับ ผม ลองให้ดูแล้วนะครับ บางท่าน นำไปใช้แล้ว บอกว่าไม้มันสะบัดนะครับ มันมันมีวิธีการใช้งานอยู่นะฮะ เดี๋ยวผมจะ วางเลื่อยให้ดูนะครับ รุ่นแรกจะเป็นรุ่นฟันตรงนะครับ จะมีปัญหาว่าไม้มันสะบัดตอนที่เราตัด แต่ที่ในคลิปนี้ผมตัดให้ดูมันก็ ไม่ได้สะบัดนะครับ ไม่ได้เหวี่ยงไปเหวี่ยงมานะครับ คือถ้าเราเอาปลายเลื่อย ตัดอย่างเงี้ยครับ ไม้มันจะวิ่งหนีวิ่งหนีเลื่อยนะฮะ เนี่ยเราต้องใช้ตัวเลื่อยนะครับ ไปชนกับไม้ อ่าใบโซ่เลื่อยมันขนาดที่ตัดเนี่ยมันจะดึงไม้เข้าหาเลื่อยนะครับ เนี่ยแบบนี้นะครับ มันจะดึงไม้เข้าหาเลื่อย ไม้มันก็จะไม่วิ่งไปไหนนะฮะก็จะ นิ่งอยู่กับฟันเลื่อยนะครับ นี่คือการ ใช้งานนะฮะให้ใช้แบบนี้นะครับ ก็โอเคครับ นี่ขนาดรุ่นฟันตรงนะฮะเนี่ยยังยังไม่ดิ้นเลยที่ผมเลื่อย แต่ถ้าเป็นแบบฟัน V รุ่นใหม่นะครับ ก็คือจะจะนิ่งกว่านี้นะครับ แล้วก็มาตรฐานก็ดีกว่านี้ น้ำหนักมันจะมากกว่านะครับ ส่วนตัวนี้ผมมันเป็นรุ่นแรกนะครับ เนี่ยก็ยังใช้งานได้นะครับ ไม้ท่อนใหญ่ๆอย่างนี้ก็ก็จับได้ตัดได้นะครับ หน้าไม้นี่ใหญ่กว่าใบเลื่อยอีกนะครับ นี่เป็นคลิปแรกๆที่ผมลงไว้ให้ดูนะครับ สามารถย้อนไปดูได้นะฮะ การตัดไม้ นี่ก็จะเป็นลักษณะฟันแบบ V นะครับ รุ่นใหม่นะครับ มีฟันสองซี่ด้านล่างนะครับ เพื่อที่จับไม้ไม่ให้ดิ้นได้นะครับ ช่วยได้ ก็มีสองรุ่นนะครับ แต่ตอนนี้ก็ทำเป็นรุ่นเดียวนะครับ เจ สอง นะฮะ ตามภาพนะครับ ซึ่งผมก็ยังมีขวานกระแทกผ่าไม้แบบตัวเล็กด้วยนะครับ ตอนนี้ทำตัวเล็กขึ้นมาด้วย น้ำหนักตัวกระแทก ห้ากิโลนะครับ รวมใบขวานด้วยก็ เจ็ดกิโลนะฮะ ใช้งานสะดวกนะครับ สำหรับผู้หญิง สำหรับคนที่อายุเยอะแล้วนะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นตัวใหญ่นะครับ สามารถกระแทกไม้ใหญ่ๆ แตกสบายๆเลยครับ น้ำหนักอยู่ที่ สิบเอ็ดกิโลนะครับ รวมใบขวานด้วยก็เป็น สิบสามกิโลประมาณนี้นะฮะ ซึ่งตอนนี้ผมก็จัดส่งฟรีนะครับ โปรปีใหม่นะครับ จนถึงปีใหม่เนี้ย ค่าจัดส่งค่อนข้างแพงนะครับ ตัวใหญ่นี้ผมส่งอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ตัวนี้ก็จะจัดส่งฟรีให้เลยนะครับ สนใจก็ทักผมเข้ามาในไลน์ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะวางลิงก์ไลน์ไว้ด้านล่างคลิปนะครับ แล้วก็เบอร์โทรศัพท์นะฮะ ส่วนเบอร์โทรศัพท์นี่โทรต้องขออภัยจริงๆ ไม่ค่อยได้รับสายนะฮะ ก็ติดต่อทางไลน์จะสะดวกกว่านะครับ ก็คือผมเจอแน่นอนนะฮะ เดี๋ยวผมจะตอบกลับไปนะครับ สามารถสั่งเข้ามาได้นะครับ ช่วงนี้ถึงปีใหม่นะครับ จัดส่งฟรีทั้งตัวเล็กตัวใหญ่นะครับ ตัวเล็กเนี่ย หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ส่วนตัวใหญ่เนี่ย สองพันหกร้อยห้าสิบ บาทนะครับ จัดส่งฟรีครับ ครับ ส่วนแท่นจับไม้แบบฟันวีนะครับ ราคา หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ค่าจัดส่ง สองร้อย บาทนะครับ ตัวนี้ก็ยังมีค่าจัดส่งอยู่นะครับ ก็โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะฮะ ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมผมมาโดยตลอดนะครับ ก็ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ